ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
Good morning ใครที่เป็นแฟนรายการ Did you know คุณรู้หรือไม่ต้องรู้จักมาลี่นะคะ มาลี่นี่เป็นตัวแสดงในรายการเราหลายครั้งแล้ว มาลี่เป็นหมาพันธุ์แจ็ครัสเซลอายุ หก เดือน เอามาทำไมตอนเนี้ย เพราะว่าเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็กำลังจะเอาไปนอนในกรง เพราะว่าซนเหลือเกิน ซนเหลือเกิน ลืมไปว่าตอนที่สุนัขหรือว่าหมาตัวเปียกๆชื้นๆเนี่ยกลิ่นเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะมาลี่หรือเปล่า หรือว่าเป็นทุกตัวเลยหืม Why you so stinky?
Did you know?
ไม่ใช่เพียงแต่เรานะคะที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตัว แม้แต่สัตว์เลี้ยงใกล้ตัวอย่างสุนัขก็มีกลิ่นเหม็นสาบเหมือนกัน แล้วถ้ากลิ่นสาบของสุนัขไปติดตามเฟอร์นิเจอร์ต่างๆด้วยแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ตามไปด้วย เคยสังเกตไหมคะว่าเจ้าสุนัขทำไมจึงมีกลิ่นเหม็นเป็นพิเศษ โดยเฉพาะตอนที่ตัวมันเปียกๆหรือว่าถูกน้ำ คำตอบก็คือเป็นเพราะในสัตว์ขนปุกปุยนั้นมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆก็คือเชื้อแบคทีเรียและยีสต์อยู่ด้วยนั่นเองค่ะ ที่ผิวหนังและขนของมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อจุลินทรีย์อย่างดี ด้วยความที่ว่ามันมีสภาพแวดล้อมได้แก่อุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะกับการเจริญเติบโตนั่นเอง เจ้าจุลินทรีย์เหล่านี้จะมีการดูดเอาสารอาหารจากสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะปล่อยของเสียซึ่งอยู่ในรูปของแก๊สเน่าและโมเลกุลอื่นๆออกมา กลิ่นพิเศษที่ว่านี้ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย หรือ volatile organic compounds และเมื่อสารประกอบที่ว่านี้ไปรวมกับน้ำ และเมื่อตัวของสุนัขแห้งและน้ำได้ระเหยออกไปแล้ว อนุภาคเล็กๆของมันก็จะลอยขึ้นไปปะปนอยู่ในอากาศ ทำให้กลิ่นที่อยู่รอบๆตัวสุนัขมีกลิ่นแรงยิ่งขึ้น และเมื่อโมเลกุลของกลิ่นที่อยู่ในอากาศลอยเข้ามาในจมูก ก็เลยทำให้เรารับรู้กลิ่นเหม็นของมันนั่นเอง เอ แล้วแบบนี้จะทำยังไงดี หลายคนพยายามกำจัดกลิ่นด้วยการพามันไปอาบน้ำบ่อยๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่ค่ะ การกำจัดเชื้อแบคทีเรียหรือว่ายีสต์ซึ่งเป็นต้นตอของกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ด้วยการเลือกใช้แชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยฆ่าเชื้อรา แบคทีเรีย แล้วก็ยีสต์ และอีกวิธีที่ช่วยได้ก็คือ หลังจากอาบน้ำให้สุนัขแล้ว ต้องทำให้เขาแห้งสนิทด้วยไดร์เป่าผม ไม่ควรปล่อยให้สุนัขแห้งเอง เพราะว่าจะทำให้เกิดความอับชื้น เกิดกลิ่นแล้วก็โรคผิวหนังได้ค่ะ Go.
มาลี sit มาลี stay stay รอแป๊บหนึ่ง stay ขอปิดรายการก่อน วิธีหนึ่งที่กำลังจะคิดทำให้เพื่อให้กลิ่นตัวเขาน้อยลงหรือว่าหายไปก็คือการเอามะกรูดสดค่ะ ผสมกับน้ำแล้วก็อาบให้เขาหลังจากที่เราอาบน้ำด้วยแชมพูปกติแล้ว แล้วถ้าเกิดใครมีวิธีอื่นๆ ก็สามารถจะแชร์กันได้นะคะ ตอนนี้รู้อย่างเดียวก็คือการใช้มะกรูดสดนั่นเอง ทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจริงๆ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหงุดหงิดให้เขารอนานแล้ว Facebook นะคะ อย่าลืมเข้ามา แล้วก็เรามี Instagram ด้วย จดหมายอีเมลก็ยังได้เหมือนเดิม มาลิโก Good boy.
Did you know?